ขายฝากที่ไหนมั่นใจปลอดภัยว่าไม่โดนยึดทรัพย์ ก็ต้องที่ Land for Loan ของเราเลยค่ะ วันนี้นะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับคุณวิชัยที่มาเบิกโฉนดกับเรานะคะ เพื่อไปไถ่ถอนขายฝากก็ทำกับเรามาทั้งหมดนะคะ 2 ปีกว่าค่ะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าช่วงเจอโควิดนะคะทำให้คุณวิชัยเนี่ยที่ทำอาชีพผู้รับเหมา มีการเงินสะดุดค่ะ ไม่สามารถที่จะแบบเอาเงินเนี่ยไปหมุนธุรกิจได้ ก็เลยเอาโฉนดนะคะมาแลกเงินกับทาง Land for Loan ผ่านไป 1 ปี ก็ยังไม่มีความสามารถในการไถ่ถอนได้ ก็ไม่เป็นไรค่ะ Land for Loan ของเรานะคะยืนหยัดที่จะพร้อมช่วยเหลือกับ SME ทุกท่านนะคะ อยู่เคียงข้างตลอดเวลา คุณวิชัยก็ขยายสัญญาเพิ่มอีก 1 ปี ผ่านไป 2 ปี ก็ยังไม่มีความพร้อมในการไถ่ถอน คุณวิชัยก็มาขอขยายเพิ่มอีก 6 เดือนค่ะ 6 เดือนเราก็ขยายให้ค่ะ และท้ายที่สุดนะคะ 1 เดือนสุดท้าย คุณวิชัยบอกว่าเขาขายทรัพย์ได้แล้ว ก็เลยมาไถ่ถอนกับทาง Land for Loan ของเรานี่นะคะ อันนี้แหละค่ะกำลังจะโชว์เส้นทางการเดินทางของลูกค้าในแต่ละรายนะคะ ว่าถึงแม้เองเนี่ยลูกค้านะคะ อาจจะยังไม่มีความสามารถในการไถ่ถอนนะคะ มั่นใจได้ว่าอยู่กับ Land for Loan ของเรานะคะ สามารถต่ออายุสัญญาได้เรื่อยๆเลยค่ะ สูงสุดถึง 10 ปี เอาเป็นว่าพร้อมเมื่อไหร่ไถ่ถอน ก็ทักไลน์แล้วก็แจ้งมาที่ Land for Loan ของเราได้เลยทางเรานะคะ ก็พร้อมที่จะนัดลูกค้าไปไถ่ถอนที่กรมที่ดินได้ ไม่มีนโยบายยึดทรัพย์แน่นอนค่ะ แล้วก็เคสนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณวิชัยด้วย ที่ได้นำทรัพย์กลับไปนะคะ กลับไปสู่อ้อมอก ส่วนเราก็ได้เงินทุนกลับมานะคะ ก็ยังไงก็ตามขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจอยู่กับ Land for Loan มาตั้ง 2 ปีกว่าแน่ยังไงก็ยินดีด้วยนะคะ